ได้เลยครับ
ครับผม
ปีพาดศูนย์เลย
โอ้ย ฉันจะแทงอะไรนักหนาเนี่ย
เอ้ยใครปิดไฟวะ
เอ้ย เอาเสยผมขึ้นหน่อย เสยผมขึ้นหน่อยครับพี่เป้าขา มันเยอะเกินไป เอานิดเดียวพอก็อ้าวอยู่เนี่ยนิดเดียว ประชดประชันค่ะ เชิญคุณพี่กล่าวอะไรกับแฟนเพลงสักนิดค่ะ มีกรรไกรไหมช่วยตัดให้กูทีเนี่ย
มันเป็นสไตล์เขา
เหนื่อยรำคาญมากเลยเนี่ย
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่าน มาพบกันแล้ว กับสายันสั้นนะครับ
มายืนเป็นเพื่อนกูหน่อยสิ
เออกูก็อยู่นี่ไง
ปวดหัวมากเลยค่ะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ ที่ตามมาจากอ่างศิลา
มาไกล
นะครับ โอ้โห ตามมาเชียร์สายันเอาของฝากมาให้สายันด้วย
อะไรคะ
เอาครกมาให้สายัน
โคก
ใช่ฮะ
จากอ่างศิลา
จากที่ไหนล่ะฮะ
อ่างศิลา ของขึ้นชื่อ
เอาครกมาให้
เออ
สายันได้ลองทานดูแล้วหวานกรอบอร่อยเหลือเกินครับ เดี๋ยวสากเนี่ยจะเก็บไว้กินวันหลัง
ทำไมไม่กินให้หมดเลยล่ะ
เหงือกเลือดหมดแล้ว มันต้องเวฟก่อนให้นิ่ม
ผัวกิน ผัวกินโคก
ก็สวัสดีคุณแม่ที่มาจากลพบุรีด้วยนะฮะ
ค่ะ
เอาของดีเมืองลพบุรีมาให้
อะไร
สายันได้ลองทานดูแล้ว แหมอร่อยเหลือเกิน
แม่เอาอะไรมาให้จากลพบุรี
เอาลิงมาให้ฮะ
โอ้โหสายันแดกลิงเขาแล้ว
กินลิง
สู้กูไม่ได้
อืม
แม่เอาอะไรมาให้
ไม่กิน
อืมปางสามยอด ลงหม้อไม่ได้ใหญ่ไป
ก็
เจ้าภาพเอาของมาให้กินไม่กินไม่ได้เลย
กินไม่ได้เหรอฮะ
ครับผม
เป็นไง
มันเผ็ดเหรอ มันเผ็ด
เอาอะไรมาให้
ฮะ
เอาอะไรมาให้
เจ้าภาพเอาบ่อทรายมาให้กินไม่ได้เหรอ
เออนั่นแหละที่จะเล่น
ใหญ่มากเลย ลงหม้อไม่ได้เหมือนกันฮะ
ไม่เหรอ
ใหญ่ไป
ใช่ก็วันนี้สายันต้องขอโทษแฟนคลับทุกท่านด้วย
ขอโทษเขาทำไม
ที่มาขึ้นเวทีล่าช้าไปหน่อย
อ๋อเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าสายันมีอาการอาหารเป็นพิษฮะก็เลยจุดจุดปูดปูดนะฮะ
โอ้ โอ้โห
ก็เลยพอมาถึงก็เลย
เป่าแต่
ท้องเสียฮะ
อ๋อท้องเสีย
พอมาถึงก็เลยรีบไปเข้าห้องน้ำก่อน
อือฮึ
ครับก็เลยไปเห็นมีอยู่สามห้องนะฮะ
อ๋อ
มีอยู่สามห้องก็รีบไปห้องแรกเลยเข้าไปปุ๊บมีน้ำแต่ไม่มีขัน
อืม ไม่
ไม่ไหวแล้วเลยไปห้องที่สอง
เออคนที่สองเป็นไง
โอ้ยเข้าไปห้องที่สองมีขันแต่ไม่มีน้ำ ไม่ไหวแล้วเสมอเนื้อแล้วฮะ
อ๋อจะหลุดละ
ใช่สายันก็เลยเข้าไปห้องที่สาม
คนที่สามเป็นไงบ้าง
โอ้ยห้องที่สามดีนะฮะ
เป็นไง
มีน้ำมีขัน
ครบครบ
มีขี้ด้วย
อุ้ย ไม่ลาด
ขี้ใครก็ไม่รู้
มีพริกด้วย
สายันก็ไม่ทำไงก็เลยขี้กบไว้ข้างบนนะ
เออปิดเอาไว้คนอื่นจะได้ไม่เห็น
ใช่ ก็เลยรีบมาขึ้นเวทีฮะก็แฟนคลับตามมาขอเพลงอ่า ยืนใจลอยคอยแฟนพี่ๆทางด้านนู้นขอมา
อ๋อ อ๋อบ๊ายบาย
ได้ เดี๋ยวลองให้ฟังนะครับแล้วก็พี่ๆทางด้านนี้ขอเพลงแด่คนชื่อเจี๊ยบ
อ๋อเดี๋ยวคนนี้เดี๋ยวจัดให้
ได้เดี๋ยวร้องให้ฟังแล้วก็ พี่ๆทางด้านหลังขอเพลงเสียงขลุ่ยเรียกนาง
เดี๋ยวคุณเรียกนาง
ใช่ก็เดี๋ยวจัดไปให้เพลงหวานๆซึ้งๆแล้วก็อีกเพลงหนึ่งสายันขายใจเพิ่งมาเลยฟังไม่ทัน
ครับผม สายันมีเพลงอะไรบ้างนะสายันขายใจ
ขายใจ แด่คนชื่อเจี๊ยบยืนใจลอยคอยแฟนเสียงขลุ่ยเรียกนาง
เสียงคุยเรียกนางอ่ะ
ก็เดี๋ยวจัดไปเลยทีเดียวสี่เพลงรวดนะฮะ
ครับ
ในผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
ว่า
ยืนใจลอยคอยอีเจี๊ยบดูดขลุ่ยให้สายัน
นะ ไม่ได้นี่แม่วนิดาเขาขอมาสี่เพลง
เอ้า แม่ก็ขอเพลงอะไรอ่ะ
แม่วนิดาเขาขอเพลงมาเขาขอเพลงเล่นของสูงบิ๊กแอด
ว้าวเพลงร็อกด้วย
วิ่งว่าวของคำมอด สอนพระราม
โอ้อย่างหวาน
แล้วก็เพลงเจ้าข้าเอ๋ย
เฮ้ย
จัดไปเลยสี่เพลงรวด
ในผลงานเพลง
เพลงอะไรฮะ
สอนรามเล่นว่าวเจ้าข้าเอ๋ย มากกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวหยาบเจ้าภาพไม่ชอบ
ดีจังเลยเพลงนี้
เอามึงชอบ รู้มึงชอบ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวสายันร้องเพลงนี้เลยก็แล้วกันนะฮะ เป็นเพลงที่สร้างชื่อสร้างเสียงสร้างหนี้สร้างสิน
เฮ้ย สร้างซื่อสร้างเสียงพอ
เป็นเพลงที่สร้างชื่อสร้างเสียงและสร้างทรัพย์สินในสายันกับเพลงนี้เลยฮะ ไก่ย่างไพบูลย์นะฮะ
เอ้ยไก่ยะไก่จ๋า
ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ ลูกชายชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้ เหมื อน มันปวดอุรา
มินิ
มันร้องครวญหา ไก่จ้า ลบหน้าไปไหน ไก่จ้า พอเพียงห่างตาเหลือบมอง ฉันกลายเป็นคนเศร้ามอง ฉันต้องมาคอยสิ้นใจ อย่าลืมสัญญาที่เคยให้ไว้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เหี้ยหัวหลุดไปแล้ว อ่อนแอเหลือเกิน
แทนที่จะไม่รักใครฉันเลยจะไม่ว่า
พอแล้ว
นี่พอเดี๋ยวพ่อหนุ่ม ไก่ตายแล้วค่ะ ตาย
ไม่ต้องมายุ่งเขานิ่ง
เออทำซาว ทำทำซาวตามปากเขา
เอียลูกกระเดือกจะออกมา
โอ้โห ถ้าเกิดเป่าอันนี้เข้าปากสอนรามได้ฮามากเลย
โอ้มันได้ทุกคนอ่ะไม่เชื่อลองดู
ไม่เอาไม่เอา
อ่ะเดี๋ยวฟังเพลงสนุกสนุกมอบให้กับเจ้าเบ้าเจ้าสาวเลย
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
นั่งแห้งแล้วเจ้าบ่าวเดี๋ยวเพลงสนุกสนุกเลยเพลงนี้ดังมาก